อัปเดตหน้างานกันนะคะ วันที่สองนะคะ O&A Service นะคะ วันนี้ไปถึงไหนแล้วนะคะ มาดูกันนะคะ
วันนี้ช่างเริ่มขัดฝ้านะคะ ขัดผนังเบานะคะ นี่เมื่อวานไล่ฉาบกันหมดแล้วนะคะ วันนี้ก็กำลังไล่ขัดกันนะคะ ส่วนวอลเปเปอร์นี่คือลอกออกหมดแล้ว แล้วก็กำลังไล่ขัดกันอยู่นะคะ อันนี้เป็นห้องโถงด้านนอกค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในห้องนอนกันนะคะ ว่าวันนี้ไปถึงไหนแล้วนะคะ ด้านในก็จะเป็นการลอกวอลเปเปอร์นะคะ ด้านในก็กำลังลอกวอลเปเปอร์อยู่นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ วอลเปเปอร์นี่เขาจะมีประมาณสองชั้นนะคะ ชั้นแรกก็จะเป็นเอ่อแบบนี้ นี่ชั้นแรก พอชั้นที่สองก็จะเป็นแบบนี้ ต้องเอาน้ำลูบนะคะ นี่กำลังไล่ลอกวอลเปเปอร์อยู่ภายในห้องนอนนะคะ เดี๋ยวพี่ๆสงสัยว่าทำไมวันนี้ใส่แมสนะคะ เพราะว่าฝุ่นเยอะมากต้องใส่แมสนะคะ เพราะว่ากันฝุ่นเข้าจมูกนะคะ ลูกค้า ส่วนแอมมี่รับอะไรบ้างก็จะมีรับเหมาต่อเติมนะคะ แล้วก็งานไฟ งานไฟ งานไฟฟ้าหรือจะเป็นงานฝ้างานทาสีเรารับจบให้ได้ทุกงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานปูน งานไฟ งานไฟฟ้า งานฝ้างานสีกั้นผนังเบากั้นห้องฝ้าสเต็ปซ่อนไฟ ฝ้าหลุมฝ้าทีบาร์หรือจะเป็นฝ้าฉาบเรียบเราก็รับหมดนะคะ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม เก้า หก สอง สอง ศูนย์ ห้า หนึ่ง จะเป็นเบอร์ช่างออยนะคะ แล้วก็เป็น ไอ ดี ไลน์เดียวกับเบอร์นะคะ สามารถแอดไลน์และสอบถามช่างได้เลยค่ะ หรือว่าจะทัก inbox ของแอมมี่มาก็ได้นะคะ ขอบคุณลูกค้าที่รับชมแล้วก็สามารถชมผลงานได้ที่เพจนะคะ ลูกค้าดูได้ที่เพจเลย หรือว่าจะเป็นหน้าเฟซแอมมี่ก็ได้นะคะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาอัปเดตหน้างานให้ดูกันใหม่นะคะ ขอบคุณ